เขาไม่ได้ให้ทำไม่ได้ตี เขาให้พอมาเปิดงาน เอ้า โอ้ยจุดเทียนเองนะ ไปลอยเลย
ไม่เอาไม่อยากลอยอยาก
เพื่อไปยืนกับน้องเอาถ่ายรูปหน่อยลูกค่ะเพื่อเอากระทงออกมาแล้วเพื่อขายยิ้มหน่อย
กับก็ไม่
ยิ้มหน่อยยิ้ม
คนอื่นเขายังไม่มาลอยกันเลยลอย
ไอ้เพื่อมาแม่ช่วยไหมลูก
ไวเลย
ก็ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนถือไฟไฟ
ขาหนู
ได้
ขาหนูหลุด
หลุดก็ติดใหม่ได้ลูก
ของเราไม่มีเหรอ
ตะปูหนูไม่มีแล้ว
เฮ้ยหนูถือดีๆไม่เป็นไรลูกรักเฟลเฟล เดี๋ยวพี่เฟลเขาทำเป็นเขาเก่ง ระวังโดนดอกไม้นะคะ
ดอกไม้เป็นไงอ่ะ
มาเฟลโนโนอย่างนี้ ข้อมือ ได้ไหมคะลูกเฮ้ยแต่ถ้าหนูจุด
แม่เราเพียงแม่
อ๋อเอาเทียนเหรอคะ หนูอยากโดนดอกไม้ลูก เฟลมาแม่ช่วยดีกว่า ลูกรักปล่อย
อาจจะไปกินโคปัญญาลอยได้เลยดีกว่า
จับผักด้วย
ไม่เป็นไรเพื่อระวังผมโดนผมลูก
ไปลอยเลยดีกว่าเดี๋ยวไปกินโคปัญญาแล้วเร็ว
เฮ้ยระวังไฟเนาะร้อน
เฟลระวังทูบมันจะโดนหน้าเฟลอ่ะ
ระวังทุบตัวหน้าลูกรัก
จับผัก
ยิ้มก่อนอ่ะหันมามองก่อน
ด้วย
สองคนนี้หันมามองแม่กับพ่อก่อน เอวเอวเอวเฟลหันมามองหน่อยลูกรัก ยิ้ม
เฟลระวังทูบนะเฟล
เออเฟลแม่กลัวลูกยิ้ม อย่าบังหน้าสิคะ
ไม่อยู่มันไม่อยู่มัน
คุณผู้ชมอ่ะวันนี้มาทำอะไรคะ
ลอยกระทงค่ะ
สุดยอดเลย อันนี้บรรยากาศที่วัดไรเฟล
วัดพระร่วง
วัดพระร่วงนะครับอันนี้วัดพระร่วงนะครับ ถนนสุขาภิบาล5นะครับแขวงอเงินเขตสายไหมครับ ครับคือบรรยากาศนะครับ ประมาณนี้นะครับ จัดสถานที่ให้เรามาลอยกระทงครับ อันนี้เรามาตอน 4:30นะครับคนยังไม่มากันเลย เอาลอยเลยดีกว่าเร็ว
อธิษฐานค่ะ
ไอ้ฐานแล้วลอยเดี๋ยวพวกเราจะไปกินข้าวแล้วไป
อธิษฐานสิคะลูก
เจ้าแม่คงคา
เร็วเร็ว สาธุอยากขออะไรก็ขอเร็ว ตอนนี้ยังจุดเทียนไม่เสร็จเลยครับ
โอเคแม่อธิษฐานลูกรัก วันลอยกระทงนะคะเรียนสุขภาพแข็งแรงนะคะสิ่งไม่ดีปัดเป่าไปจาก
ระวังทูบด้วยลูกระวังทูบด้วย
กระทงนะคะไป ไปลูกไป โอเค
ไปแล้วกระทงไอเฟ้ลไปแล้วโอ้ยเอวด้วยเอวด้วยเร็ว <laughs> กระทงเอียงกระทงเอียง โอ้หอยเฟ้ลไปไกลแล้วอ่ะ หอยเฟ้ลไปไกลแล้วโอ้โหลอยไปไกลแล้ว <laughs> มีคนลอยกระทงแค่2คนนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงเวลา ไปพวกเราไปเลยไป
อย่าเพิ่งไปไหนเจ้ากระทง
ไปกันละกระทง สองคนนี้เล่นไปหยุดเลยครับ ได้เวลากลับแล้วเร็วไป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 เร็วไปเร็ว ไปเดินทางกลับ เดินทางกลับครับเร็ว อันนี้เรียกเด็กกลับนี่มันเรียกยากมากเลยครับ
ไปได้หยิบดอกน้ำเรือของตัวเองมาด้วย
โอเคไปไปไป
ของมะเขือเทศเลย
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับ ไปไปล้างมือกลับบ้านครับบ๊ายบายเร็ว บ๊ายบายจากกระทงบ๊ายบายนี่คือบรรยากาศนะครับนี่คือวัดพระร่วงนะครับ ถนนสุขาภิบาล5นะครับแขวงอเงินเขตสายไหม ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน
ได้หยิบนิ้วด้วย
โอเคบ๊ายบายเพื่อนเรา
เปียกหมด
ไอเฟ้ลเอลบ๊ายบายเพื่อนเรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ